หนึ่งนาทีกับกปถ.
ในกรณีขับรถทางไกลเป็นเวลานานโดยเฉพาะช่วงอากาศร้อนจัดรถยนต์เกิดอาการ overheat หรือเครื่องยนต์ร้อนเกินไปต้องรีบแก้ไขด้วยการปิดแอร์ในรถเพื่อเป็นการลดภาระในการทำงานของเครื่องยนต์จากนั้นค่อยๆนำรถเข้าข้างทางเปิดฝากระโปรงรถเพื่อระบายความร้อนแต่หากเครื่องยนต์เริ่มมีไอน้ำพุ่งออกมาต้องรอจนไอน้ำหายไปเสียก่อนแล้วจึงเปิดฝากระโปรงรถจากนั้นจึงเช็คระดับน้ำในหม้อน้ำถ้าน้ำแห้งมากให้เติมด้วยน้ำสะอาดหลังจากเครื่องเย็นแล้วเพราะเมื่อเครื่องร้อนจะยิ่งทำให้น้ำมีแรงดันสูงจากนั้นจึงสตาร์ทรถเดินเบาเช็คความปกติของเครื่องยนต์ก่อนที่จะนำรถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปกรมการขนส่งทางบกจัดกิจกรรมตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยเชิญชวนเจ้าของรถใช้บริการตรวจสภาพความพร้อมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ฟรีณศูนย์บริการผู้ผลิตและผู้แทนจำหน่ายรถบริษัทประกันภัยสถานตรวจสภาพรถศูนย์บริการน้ำมันและศูนย์บริการติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เอ็น จี วี ตั้งแต่บัดนี้ถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม